โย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  อ่ะ วันนี้ ตู้เลดมาใหม่ แต้มฟรี ได้ไม่ได้ไม่รู้ ไปดูกัน เฮ้ย อย่าเป็นอาวุธนะ ตัวละครเถอะ กดไปเลยละอัน 3 ดาวโง่ ไม่ใช่ ตัวนี้มัน 4 ดาว Comeback it real ของจริงอะครับ น้องๆ ของจริงอะครับ น่าจะหมดละ บอกแล้ว เบต้านี้ผมต้องมา ของจริง